วันนี้ก็มา แนะนำการซ่อมนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก ชาวนักซ่อม ก็ มาแนะนำวิธีการซ่อมกล่องดำของ Wartech 3600 RMS ก็วงจรภายในก็จะมีแบบนี้นะครับ ตรงนี้ใช้ BC 546 ใส่นะครับ เนี่ย2ตัวนี้ ทางนี้ใช้ 5401 ใส่นะครับ2ตัวเลย ตรงนี้เป็น R 100 โอห์ม2ตัว ตรงนี้220 โอห์ม2ตัว แต่ R เนี่ยไม่ได้ขูดสีหรืออะไรออกนะครับเนี่ย เขาจะลบมาแค่ TR 4ตัวนี้แค่นั้น ก็ซ่อมง่ายนะครับ ก็ ถอดกล่องออกมา ต้มน้ำแงะหรือกล่องไหนที่มันรวมอยู่แล้วก็แงะได้เลย แงะเสร็จแล้วก็เปลี่ยน TR ให้หมดเลย4ตัวเนี่ย ตรง R นี่ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหานะครับ ก็ย้ำตะกั่วใหม่ให้หมด เปลี่ยน TR ใหม่ แล้วก็ ใส่กล่องเหมือนเดิม แล้วก็เอาซิลิโคนยาตามขอบเนี่ย ยิงตามขอบแผ่นปริ้นนะ แล้วก็เรซินเทโปะไว้เหมือนเดิม เท่านี้ก็ เสร็จสิ้นการซ่อมนะครับ มันไม่มีอะไรยาก หรือคนที่ขี้เกียจแงะกล่องก็ ไปซื้อในบ้านหม้อนะครับ ในบ้านหม้อมีหลายร้านที่ทำมาขายครับ เป็นแผ่น เป็นบอร์ดเปลือยเลย เปลือยๆอย่างนี้เลย จะเห็นภายในแบบนี้ มาถึงก็มาใส่ได้เลย เสียบลงไปบนบอร์ดได้เลย บอร์ดไดที่เป็นไดบิดของมันนะ ไอ้กล่องเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไร ปิดบังเราหรอก คือว่าเขาทำเพื่อประหยัดพื้นที่แค่นั้นแหละ ไดบิดเขาเลยเล็ก เล็กนะครับ ก็มีพวกชุดดิฟชุดอะไรอยู่บนบอร์ดแค่นั้นเอง ส่วนที่เป็น ไดชุดท้ายๆเนี่ย มันจะอยู่กับ สิงท่อที่เป็นเอาพุตนะครับ มันจะอยู่บนแผ่นขนานซะส่วนใหญ่ ส่วนไอ้บอร์ดไดเนี่ยมันมีนิดเดียว เล็ก มันเลยทำให้บอร์ดเล็กลง แต่ถ้าเป็นไอ้บอร์ดไดตลาดใช่ไหม อย่างที่พวกเราทำขายกันเนี่ย หรือเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านที่ทำออกมา ก็คือทำเป็นไดบิดบอร์ดยาวๆเลย มันก็เลยดูใหญ่เทอะทะ แต่พวกนี้เขาจะออกแบบมาให้เล็ก ก็ใช้กล่องใส่ลงไป อันนี้มันก็เป็นพวกชุดดิฟมันนั่นแหละ มันไม่มีอะไรหรอก ความพิเศษมันแค่นี้ มันไม่มีอะไรเลย น้อยมากเนี่ย มันมีอะไรที่ไหนล่ะ ก็แค่ผ่าหรือกล่อง ถ้าชาวบ้านก็เรียกผ่ากล่อง ผ่ากล่องแล้วก็เปลี่ยน TR เปลี่ยนใหม่ ก็ดูบางทีตะกั่วมันหลวมนะ ตะกั่วมันหลวมก็ย้ำใหม่หมดเลย ย้ำตามขา R เนี่ยย้ำให้หมดขา TR แล้วก็ ขาพินที่จะไปเสียบกับแผ่นปริ้นนะครับ กับบอร์ดไดเนี่ยสองฝั่งเนี่ยย้ำให้หมดทุกจุด กันมันหลวม แล้วก็ใส่ลงไป ในบอร์ดไดเหมือนเดิมเสียบให้แน่นที่สุดนะให้สนิทที่สุด แล้วก็บัดกรีติดเข้าไป แค่นี้ก็ กลับมากระหึ่มได้เหมือนเดิมครับเป็นงานง่ายๆได้เงินดีซ่อมกล่องดำเนี่ยงานง่ายได้เงินดีเงินไว ง่ายง่ายมากถ้าใครบอกยากนี่ ผมเถียงเลยว่าไม่ยาก มันง่ายนะ แล้วเดี๋ยวว่างๆจะเอากล่อง 3,600 เอ้ยกล่อง 5,000 RMS มาลง ไม่ต่างกันนะครับมันไม่ต่างกันหรอกความจริงอะ ผมก็ไม่อยากเอามาลงหรอก ใช้แนวตัวนี้ ได้เหมือนกันนะมันไม่ต่างกันเลย